แล้วจ้าขนมลูกเต๋าสุดอร่อยหนึ่งปีมีครั้งเดียวเจหรือไม่เจก็กินได้คือโซดาวุ่นวายกับมันมากเพราะอะไรเพราะว่าโซดาก็งงว่าไส้ไหนเป็นไส้ไหนเอาไปอบจะได้กินครบทุกไส้แล้วดูโซดาเยอะมากอะทุกคนโซดาต้องเอาไปเวฟเพื่อให้มันร้อนๆแต่ประเด็นคืออบ อะไส้เนี้ยไม่ เว้นกรรมแท้ให้ดูคร่าวๆนะถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำงาดำงาขาวเผือก อันนี้ไม่จบละไม่เป็นไรหาไม่เจอแล้วมันงงอะมันงงมากๆเลยอะมันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บก็ไม่รู้ว่าอันไส้อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหวกดูไปผิดไปไม่รู้กี่ไส้ต่อกี่ไส้แล้วอะเนี่ยอันนี้จะยังสับสนเลยว่า อะไรวะเฮ้ยอันนี้ดำกว่าอันนี้ถั่วแดงนี่ถั่วดำว่ะโอเคถั่วแดงถั่วดำอ่ะมาอันที่เวฟมาแล้วดีกว่า งาขาวแสดงว่าซาไม่เคยกินอ่ะเดี๋ยวลองชิมงาขาวก่อนเลย ปีนี้มีงาขาวนะจ๊ะ อืมหอมมากงาขาวเหมือนจะมีอะไรกรอบๆนิดนึงอ่ะ อืม กรอบๆนิดๆอ่ะ ฉันไม่รู้ว่ามันอะไรอ่ะกรอบฟักอะไรเงี้ยเราไม่รู้อ่ะงาขาวก็อร่อยอันนี้เหมือนจะกินไม่ได้เพราะว่าไปเวฟแล้วมันแข็งมันเหมือนแบบเวฟพังอ่ะ อันนี้แข็งถั่วแดง อันนี้ไม่ได้เวฟงั้นลองกินอันนี้ก่อนละกันถั่วแดงน่าจะเป็นอันนี้ร้านนี้เขาจะไส้เยอะมากทุกคนทุกคนต้องดูว่าตรงเนี้ยมันคือไส้ตั้งแต่ตรงนี้เลยแต่ว่าเวลาตัดแป้งมันจะไปขอบโดนไง อืมดูไส้ดิ อันนี้ถั่วแดง ร้านนี้นะเป็นขนมลูกเต๋าที่อร่อยที่สุดและอร่อยทุกไส้แบบนี้ถั่วแดงใช่ไหมอร่อยไปแล้ว อันนี้ถั่วดำ แกแกดูดิมันมันงงนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาสระตะว่าปีนี้อะไรอร่อยสุดอันนี้ถั่วดำ ดูไส้ดิ อร่อยมาก อร่อยทุกไส้ไปแล้วถั่วดำเหลืองมาเธอฉันต้องกินเยอะแค่ไหนฉันไม่กินข้าวกินอะไรไหมถั่วเหลือง ถั่วเหลืองหอมมาก อร่อยมากเลยอ่ะ ฉันจำไม่ได้ว่าอะไรอร่อยคือต้องให้วิเคราะห์มันอร่อยหมดเนี่ยงงอร่อยทุกอันงงมากเผือก ร้านนี้นะคะเป็นขนมลูกเต๋าที่หนึ่งปีขายครั้งเดียวที่ภูเก็ตซึ่งคนต่อคิวเยอะมากๆคือซื้อยากมากถ้าใครอยากกินเนี่ยไม่ต้องไปซื้อที่ภูเก็ตไม่ต้องไปต่อคิวนานสั่งเชกวางนะ แอท บี เค เอ็น เค หนึ่งสาม มีแอด นุ่ม ดีมากปกติชาจะให้เผือกแบบ ท้ายๆนะเพราะชอบอื่นมากกว่าแต่ปีนี้เหมือนเผือกแบบแหลมขึ้นเพราะนุ่มขึ้นและที่เด็ดที่จะชอบมากที่สุดอุตส่าห์เก็บไว้ไว้ท้ายสุดเลยคืองาดำดูซิว่ายังชอบอันดับหนึ่งเหมือนเดิมไหม ไม่ขอก่อน หืม มันคล้ายๆกันอะมันอร่อยทุกอันเลยอ่ะเออมันเครียดอ่ะ ของเจ้าเนี่ยนะเสือจะชอบเหมือนถั่วแดงน้อยสุดปีนี้ก็คือแบบเหมือนดีขึ้นเฮ้ยเธองงว่ะ งงมากเลยอ่ะ ชอบมากสุดนะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะเอาแต่อันนี้โซดานะน่าจะให้งาดำมากสุดเผือกถั่วเหลืองถั่วดำ เท่ากัน งาขาวกับ ถั่วแดง เท่ากันคืออันดับประมาณนี้ณวันนี้นะแต่ละวันไม่เหมือนกันเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวขอไปชิมอีกทีคือสำหรับวันนี้ประมาณนี้เพราะงงงาดำก็น่าจะเบอร์หนึ่งแล้วกำลังสับสนว่าแบบ สามอันเนี้ยคืออันไหนเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อะไรเงี้ยแกมันงงจริงๆนะเว้ยไหนลองชิมอันนี้ใหม่สิ อันนี้ถั่วดำใช่ไหม อันนี้ถั่วเหลืองเหรอ ถั่วเหลืองหอมมากอันนี้ ใครชอบกลิ่นงานะขาวที่จริงอะโซดาไม่ได้เป็นคนชอบงามาก แต่งาดำอันนี้อร่อยมาก แต่จะงาไม่ได้ชัดแต่อันนี้กลิ่นงาชัดใครชอบงานี่ชัดมาก ปีนี้ก็อันนี้จากที่ชอบน้อยก็คือเหมือนดีขึ้นว่ะ ไม่รู้ว่าประมาณเนี้ยแก เอาแค่ว่าอันเนี้ย confirm ว่าอร่อยทุกรสจริง ๆ แค่ชอบอันไหนมากกว่ากันเจ๊กวางน่าจะมีขายรวมไส้นะคะ อาจจะซื้อรวมไส้ไปก่อนไปชิมถูกใจอันไหนค่อยไปสั่งแยกก็ได้อย่างของโซดาเนี่ยโซดาก็เอามาหมดเลยนะคือซามีเยอะมากจริงๆนะนี่ยังไม่กินเจเลยอะร้านเนี้ยเขาขายดีมาก เขาก็คือต้องรีบเปิดขายก่อนเจ เจมันก็แค่จะช่วงเวลานึงเราก็มีโอกาสได้สั่งก่อนตอนนี้เจ๊กวางอาจจะเปิดรับสักแบบสองรอบสามรอบอะไรยังไง ลองดู ใครกินขนมลูกเต๋าที่แบบไม่อร่อยแนะนำอันนี้ร้านนี้คือโคตรอร่อยดังมากปีหนึ่งมีครั้งเดียว วันนี้ซาไปก่อนเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์ใหม่ก่อนงงมากเลยตอนเนี้ยกินวันนี้มันอาจจะแบบกินข้าวมาเยอะงงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้กินอีกทีนึงอ่ะอาจจะวิเคราะห์ได้ชัดเจนคืนนี้ไปก่อน กับขนมลูกเต๋าทักไลน์หาเจ๊กวางนะจ๊ะแอดบีเคนเทนจ้ะบายจุ๊บ